สวัสดีครับ ก็มาบันทึกต่อเลยนะครับ ก็หลังจากที่ หยุดไปหนึ่งงานก็คือร้านอุงอิงแล้ว นะครับ ก็เหลืออยู่2งาน ก็คืองานที่ MVD แล้วก็งานที่คาสตอน ตอนนี้ช่วงนี้เนี่ยในส่วนของคาสตอนเนี่ย ก็มีกิจกรรม เป็น marketing อันหนึ่ง เนื่องจากมันเข้าสู่เทศกาลบอลยูโร ตอนนั้นน่าจะปีคศ1992 นะครับ หรือ 2535 ก็บอลยูโร ถ้าผมจำไม่ผิดปีนั้นเนี่ย เดนมาร์กได้แชมป์ แล้วก็มีวลีเด็ดๆของนักฟุตบอลเดนมาร์กอะไรสักอย่างเนี่ยคือไม่มีอะไรจะเสียเนื่องจากเดนมาร์กจริงๆรอบคัดเลือกเนี่ยตกรอบไปแล้ว และคนที่เป็นแชมป์กลุ่มเนี่ยคือยูโกสโลวาเกีย แต่เนื่องจากมีปัญหาในเรื่องของ ภายในประเทศ อะไรสักอย่างประมาณนี้ครับ แล้วก็ไม่พร้อมที่จะ ไปแข่งบอลยูโร ก็เลย เลื่อนอันดับทีมต่อไปก็เป็นเดนมาร์กซึ่งนักฟุตบอลเดนมาร์กก็คิดว่าไม่ได้ไปอยู่แล้ว ก็มีเวลาแค่2อาทิตย์มั้งครับ ในการเตรียมตัวที่จะไป แล้วก็สิ่งที่เหลือเชื่อคือได้แชมป์ด้วย รอบชิงน่าจะชนะเยอรมัน ชนะเท่าไหร่ผมจำไม่ได้ คาสตอนเองก็เป็นสปอนเซอร์ให้กับบอลยูโรครั้งนี้ นะครับ ในส่วนของคาสตอนเนี่ยก็ทำโปรโมชั่น ทำเสื้อยืดแจก ผมจำได้ ไม่ใช่ศิลปิน นักฟุตบอลดังๆตอนนั้นเนี่ยจำแม่นเลยครับพอยแกสคอยจากทีมชาติอังกฤษ แล้วก็ฝรั่งเศสมีอีริคคันโตนา ชองปีอาปาแปง ถ้าผมออกเสียงไม่ผิดนะครับปาแปงเนี่ยนะครับ แล้วก็ เบอร์แคมป์ฮอลแลนด์ก็มีเบอร์แคมป์เดนิสเบอร์แคมป์ ประมาณเนี่ยฮะ แล้วก็ทำเสื้อที่เสื้อเนี่ยมีจำได้แน่นอนเลยคือเสื้อพอยแกสคอยเป็นเสื้อยืดมีคาสตอนแล้วก็เป็น พอยแกสคอยนี่จำได้แม่นเลย แล้วก็ชองบีอาปาแป่งอันนี้จำได้แม่น ส่วนที่เหลือผมจำไม่ได้ว่าเป็นใครก็เหมือนกับเป๊ปซี่อ่ะตอนเป๊ปซี่เป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลกเนี่ยก็จะเอานักฟุตบอลดังๆมาทำโฆษณา คาสตอนก็น่าจะเป็นอันหนึ่งแต่ผมก็ไม่ทราบว่าเป็นสปอนเซอร์ใหญ่หรือเล็กนะครับแต่รู้ว่าเป็นสปอนเซอร์ ก็ขายดีครับตอนนั้นเป็น marketing อันหนึ่งที่ ใครซื้อน้ำมันเครื่องคาสตอนเนี่ยจำนวนเท่าไหร่แล้วเราก็แถมเสื้อยังจำได้เลยผมแบกเสื้อเป็นมัดๆเลยครับใส่ในรถ เวลาลูกค้าสั่งก็แจกเลย เพราะว่าของแถมเนี่ยเราเป็นคนพกไปให้จดออเดอร์ก็ให้เลย ก็เป็นกิจกรรมหนึ่ง ก่อนหน้านี้ก็มี marketing อันหนึ่งก็คือสำหรับ ร้านซ่อมมอไซค์เนี่ยที่ซื้อกี่ลังเนี่ยแล้วแถม ช็อปซ่อมมอไซค์นะครับเป็นเสื้อช็อปเหมือนช่างกลเป็นช็อปแต่ว่าสวยครับ สีเขียวเขียวเข้มเขียวมะกอก เขียวนี่ผมชอบมากเหมือนรถผมเลย แล้วก็มีแถบสีแดง แล้วปักคาสตอน เป็นช็อป ก็มีแจกโดยการที่เอาฝา สะสมฝาแล้วก็มาแลกกับช็อปผมจำไม่ได้ว่า กี่ฝานะครับ ส่วนเสื้อเนี่ยแจกเพราะซื้อกี่ลังเสื้อบอลยูโร ซื้อกี่ลังแล้วก็แจก ก็เป็น marketing ทั้งในส่วนของ ร้านที่ได้ ช็อป แล้วก็ส่วนของ ผู้ใช้มอไซค์ที่มาได้เสื้อยืด ก็แล้วแต่ร้านนะครับร้านก็เก็บไว้ใส่เองมั่งแจกคนมาซื้อ น้ำมันเครื่องด้วยแต่ก็เป็น marketing อันหนึ่งที่ได้เรียนรู้อันหนึ่งสำหรับคาสตอนที่สอน ให้เราไปทำแล้วเราก็ได้จำได้ว่าอ๋อ บางที marketing เนี่ยนอกเหนือจากที่ ซื้อกี่ลังแถมทองแล้วเนี่ยอันนี้มีเรื่องเสื้อด้วย ซึ่งในสมัยนั้นเนี่ยทางส่วนของที่ผ่านมาของ MGA เนี่ยมันไม่มี marketing ในเรื่องของการแถมนะฮะ ส่วนมากเป็นเรื่องของราคาแล้วก็ติด display ติดโปสเตอร์ ก็ได้ความรู้จากตรงนั้นมา ส่วน ของ MVD เนี่ย กับเฮียเอี่ยมก็มีทำแต่ที่ตื่นเต้นในปีนั้นเนี่ยคือมี เรื่องของพฤษภาธมิฬ ผมจำได้วิ่ง สะพานเหล็กเนี่ย ได้ยินเสียงปืนนะฮะ เพราะว่าเขาไปชุมนุมกันอยู่ตรงอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยฮะแล้วมันก็ใกล้ๆกับสะพานเหล็กขององอ่างทางนั้นนะฮะ ได้ยินเสียงปืนเลย จำได้แม่นเลยตอนนั้นขับใช้มอไซค์คันหนึ่งเปลี่ยนจากมอไซค์ที่ตอนอยู่ MJ เปลี่ยนเป็นมอไซค์ผู้ชายยามาฮ่า ก็จอดรถเอาไว้ยังจำได้แม่นนะครับว่ากลัวมอไซค์หายถึงจำได้แม่น เพราะคนก็เริ่มตื่นตระหนกกันในย่านนั้น ก็น่ากลัวฮะเสียงปืน แล้วก็ของ MVD เนี่ยก็บทตื่นเต้นก็มีอยู่เรื่อยฮะในเรื่องของ ต้องบอกว่าตอนนั้นเนี่ย มันเป็นความเข้มงวด กวดขันจากเจ้าหน้าที่ภาครัฐด้วย ในเรื่องของ ร้านที่ ละเมิดลิขสิทธิ์เพราะตอนนั้นเนี่ย ผมจำได้แม่นว่ารัฐมนตรี ช่วยฮะท่านจุรินทร์เป็นรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์ แล้วอเมริกาตอนนั้นเนี่ยมีมาตรการเขาเรียกว่าม301ก็เกี่ยวคงน่าจะเกี่ยวกับเรื่องของลิขสิทธิ์นะฮะ จนเป็นที่มาที่เรามีพรบ ลิขสิทธิ์2537ที่ออกมาก็น่าจะตอนนั้น ร้านก็ปิดปิดเปิดเปิดนะครับ มันก็ไม่ขายบางทีไปปุ๊บมันก็ปิดจะเก็บตังค์ก็ปิดก็เก็บตังค์ยากเหมือนกันก็ค่อนข้างที่จะวุ่นวาย ส่วนคาสตันก็หลังจากทำโปรโมชั่นตรงนั้นเสร็จไปปุ๊บ ก็ตัวเลขก็เริ่มขยับขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่ง แต่ในความรู้สึก ส่วนตัวเรา ในการทำงานนะมีความรู้สึกมันอินกันในเรื่องของหนังกับเพลงมากกว่า ต้องพูดตามตรงรู้สึกว่า เวลาหนังอะไรออกใหม่หนังไหนดังอาร์โนลด์ ชวานเชเกอร์ดาราคนไหน Ghost เรื่อง Ghost ตอนนั้นมีหนังเก่าๆก็มาทำด้วยนะครับ มัน จะรู้สึกว่ามีความใฝ่รู้เยอะ คือเพลงแทบไม่ต้องพูดถึงครับเพลงตอนนั้นไม่ ฟังเฉยๆไม่ได้ลึกซึ้ง ก็มีไปช่วยแกมมี่บ้าง MJ บ้างก็ในเรื่องของวิดีโอ แต่ตอนนั้นวิดีโอที่มันเป็นเทรนฮิตเนี่ยของ MJ ก็ทำเป็นเรื่องของคอนเสิร์ต ก็มีคอนเสิร์ตพริกขี้หนู ของพี่เบิร์ดเป็นหลักครับ ที่ขายดี ก็ตอนนั้นก็มีไปช่วยทาง MJ ในเรื่องของคอนเสิร์ต ตรงนั้นด้วย ส่วนคาราโอเกะเนี่ยก็เริ่มมีออกมาเยอะขึ้นเรื่อยๆ เป็นเรื่องของวิดีโอนะครับ จากที่มีนิตยา แล้วเนี่ยก็เริ่มจะมีของค่ายต่างๆ ก็มีแกมมี่ก็เริ่มจะออกวิดีโอเยอะขึ้น ดังนั้น product นอกเหนือจากเทปก็มีวิดีโอและ CD นะครับ ก็เดี๋ยวใน EP หน้าเนี่ย ก็จะมานั่งพูดต่อว่าผมคง ต้องหยุดบริษัทใด บ้าง จากการทำงานแล้วหยุดไปแล้วเพราะอะไรแล้วไปทำอะไรต่อนะครับขอบคุณครับ